I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iUpdate ครับ สำหรับวันนี้รายการ Update Investment นะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับ กับ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ก็ได้ถือโอกาสนะครับ มาทำวิดีโอให้กับทุกท่านได้ทราบถึงภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมากันนะครับ หัวข้อวันนี้ครับ หลังจากที่ทราบนะครับ ตลาดหุ้นไทยไป สอง วันเนี่ย ก็พบว่าหุ้นไทยเนี่ย คือในมุมมองของผมนะครับ ยังคงเป็นแนวโน้มทิศทางขาลงเป็นหลักนะครับ ก็หุ้นไทยพยายามยื้อสุดตัวนะครับ ให้อยู่ในแนวรับนะครับ ด่านที่หนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ มองว่าน่าจะปรับตัวลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เคยลงมาเทสนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุด ห้าร้อยสามสิบ จุดนะครับ เป็นครั้งที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกว่าหุ้นไทยนะครับ ลุ้นไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสนะครับ ที่ปัจจัยลบเนี่ยมันจะทะยานนะครับ เข้าสู่นะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกในลำดับต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่านะครับ เดินมาครึ่งทางของ อ่า ไตรมาส อ่า เดือนที่หนึ่งของไตรมาสที่สามนะครับ เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหาในวันนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมมาเน้นย้ำโซนนะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ในหลายๆวิดีโอก่อนหน้าแล้วครับว่าหุ้นไทยนะครับ ยังไงเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ เป็นปราการด่านสำคัญนะครับ ที่จะต้องทะลุขึ้นไปนะครับ หุ้นไทยเนี่ยถึงจะฟื้นตัวและดีขึ้นนะครับ ซึ่ง อ่า กรอบโซนตรงบนเนี่ยครับผม ผมมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นละ มาเล่นตรงโซนตรงกลางกับตรงล่างนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ มาอยู่ที่โซนล่างแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาอยู่ที่โซนล่างแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็เอาจริงๆใจผมลึกๆเนี่ยยังอยากให้ไปแกว่งตัวนะฮะ ข้างบนที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดให้เป็นกรอบกลางซะมากกว่า เพราะว่าถ้าลงมาแกว่งกรอบล่างปั๊บนะครับ ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย มันจะมีวิดีโอที่ผมเคยบอกว่าถ้าหุ้นไทยลงแรงๆเนี่ย มันจะอาจจะลงไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แต่อันเนี้ยไม่ได้บอกที่จะเพื่อให้ตกใจนะครับ อ่า มันยังมีเหลืออีกหลายจุดนะฮะ ยังมีเหลืออีกหลายจุดกว่าจะลงไปถึงที่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า ภาพรวมนะ อันนี้ก็คือสรุปจบแล้วนะครับ หุ้นไทยเป็นทิศทางขาลงนะครับ ยังไงต้อง อ่า ช่วยกันลุ้นนะครับ ไม่ให้หลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ซึ่งเมื่อวานอังคารนะครับ ก่อนวันหยุดวันพุธนะครับ ก็หุ้นไทยเนี่ยปิดไป หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก จุดนะครับ ติดลบไป สิบ จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายต่ำมากนะครับ ถ้าใครติดตามวิดีโอผมมาเนี่ย มันจะต่ำอย่างนี้มากๆนะครับ คือมูลค่าการซื้อขายที่ต่ำๆอย่างเงี้ย มันย้อนถอยไปแบบ หกเจ็ด ปีเลยนะฮะ มูลค่าประมาณนี้ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ตอนช่วงโควิดเนี่ย เอ่อการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันพุ่งสูงนะครับไป เอ่อต่อวันเนี่ย แปดหมื่น เก้าหมื่น ล้านนะฮะ ยังไงถ้าตรงเนี้ยถ้าตัวเลขมันต้องกลับมานะครับ รวมถึงนะครับต่างชาตินะครับลงทุนประเภทต่างชาติเนี่ยก็มีขายสุทธิหุ้นไทยออกเล็กน้อยนะครับ ก็คืออาจจะเป็นการรอสัญญาณนะครับ เอ่อความมั่นใจที่จะกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่บ่งบอกว่า เอ่อ sentiment นะครับ หรือความคิดในเชิงที่ไม่ค่อยดีนะครับ เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันยังคงมีอยู่นะครับ นักลงทุนต่างประเทศก็ เอ่อไม่ได้เข้าซื้อสุทธิตลาดหุ้นไทยนะครับ ลำดับต่อมาผมพามาดูตลาดหุ้นไทยครับ เซ็ตนะครับ ตลาดหุ้นไทยตลาดใหญ่นะเซ็ตนะฮะ ก็ทิศทางนะครับ ปรับตัวเป็นขาลงลงมานะครับ แต่ก็ เอ่อลงมาไม่ได้รุนแรงมากนะครับ มี เอ่อปรับตัวลงพร้อมกับ rebound ขึ้นมานะครับ ซึ่ง เอ่อที่ผม mark เส้นสีแดงนี้ไว้นะครับ คือจะบอกว่าลงมา test หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะครับ เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ยังไงเนี่ยอย่าให้หลุดเส้นนี้นะครับ คือถ้าหลุดเส้นนี้เนี่ย เอ่อก็อาจจะมี หนึ่งพันห้าร้อย จุดเป็นแนวรับทางจิตวิทยา แต่ก็ไม่อยากจะให้ลงไปขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า เอ่อมัน มันไม่ดีเลยนะฮะ ยังไงก็อาจจะแกว่งตัวอยู่ตรงนี้แหละนะฮะ ก็แต่แต่มีสิทธิ์นะฮะ มีสิทธิ์ ยังไงเนี่ยลงทุนเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ และลำดับต่อมาครับ ค่าเงินบาทเนี่ยขึ้นไปพีคสุดนะครับ สามสิบหกจุดสามหกหก นะครับ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ก็ เอ่อมีทิศทางที่โอกาสก็อาจจะอ่อนค่านะครับ ต่อไปได้อีกนะฮะ อ่อนค่าต่อไปได้อีก ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นมีข่าวเริ่มที่จะออกมาแล้วว่า เอ่อมีการอุดหนุนนะฮะ เงินสำรองของไทยไปนะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นกันว่าอย่าให้อ่อนไปกว่านี้เลยนะ อย่าให้อ่อนไปกว่านี้นะครับ เอาประมาณเนี้ยพอแล้วนะครับ ลำดับต่อมาครับ สิ่งที่แข็งค่าขึ้นนั่นคือเรื่องของค่าเงินดอลลาร์นะครับ คือยิ่ง เอ่อเฟดนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะยิ่ง เอ่ออยากจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในแต่ละครั้งเยอะๆเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็ส่งผลให้ตลาดหุ้น เอ่อไม่ใช่ครับ เอ่อค่าเงินดอลเนี่ยแข็งค่าเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็ น่าจะแน่ๆแล้วนะครับ ที่รอบกรกฎาคมนี้เพิ่ม ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนโยบาย แล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำหรับวิดีโอนี้นั่นคือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ หลังจากที่ปรับตัวลงต่ำกว่า หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลลงมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ตลาดต่างชาติไม่ได้ปิดตามตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ปรับตัวลดลงมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือส่งผลดีนะครับ ต่อตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ทำให้โอกาสที่จะเกิดภาวะปัญหาเงินเฟ้อเพิ่มเยอะๆจาก ต้นทุนการผลิตนะครับ หรือราคาพลังงานเนี่ยมันอาจจะลดต่ำลงได้ยังไงเนี่ยขอให้ต่ำกว่าร้อยลงไปอีกสักเยอะๆและนานๆนะเยอะๆและนานๆก็จะส่งผลดีกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดถูกใจให้กับ Update Investment นะครับ ที่อาจจะมามั่งไม่มามั่งนะครับ ยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ